สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพรพาเจริญมีรถคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ่า L สี่ห้าศูนย์แปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ยางสวยเลยครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ยังต่อรองได้ครับ ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรก ด้านหลังเป็นโรตารี่ครับ ด้านหน้าเป็นใบมีดครับ โรตารี่เดิมๆยังไม่ได้ทำสีนะครับนะ แต่ผม ถ้าซื้อแล้วแต่ผมทำสีให้นะ ให้เหมือนกับตัวรถเลยครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกห้าห้าเก้าเก้าเจ็ด ครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ห้าห้าสองสามเจ็ด นะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ มาที่นี่ไม่ผิดพลาดหวังแน่นอนครับ สตาร์ทแล้วลองขับดู สตาร์ทเลย ติดง่ายครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะ คันนี้ครับ ท่านใดสนใจมาไม่ได้ก็โอนมัดจำมา หนึ่งหมื่น บาทครับ รถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินครับ ไวทั้งหน้าทั้งหลังเลย ไปเลย สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ มีใบมีดในหน้าและก็โรตารี่นะ คันนี้ครับ ถอยยาวมา เดินหน้ามาอีกรอบครับ เดินหน้ามา อ๋อคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ